เรียนคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางาน ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA กระผมนายนนทชัย เวยสาร ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ขอนำเสนอประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนารูปแบบการบริหารสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ โดยใช้รูปแบบธาตุทองโมเดลต่อเนื่องปี 2 จากสภาพปัญหาของโรงเรียนธาตุทองนิวิทย์ที่ผ่านมา การบริหารงานยังไม่บรรลุเป้าหมายของการจัดการศึกษา กล่าวคือ การบริหารที่ไม่มีการกระจายอำนาจไปยังฝ่ายต่างๆ การตัดสินใจเป็นลักษณะของระบอบอัตตานิยม การแสดงความคิดเห็นหรือการมีส่วนร่วมของบุคลากรมีน้อย ดังนั้นข้าพเจ้าในฐานะผู้อำนวยการสถานศึกษาที่ดำรงตำแหน่งในปัจจุบัน จึงได้มีแนวทางการพัฒนารูปแบบการบริหารสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ โดยใช้รูปแบบธาตุทองโมเดล เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนธาตุทองนิวิทย์สู่มาตรฐานสากลต่อไป โดยดำเนินการต่อเนื่องมาปีนี้เป็นปีที่ 2 ซึ่งกระผมได้มีการทบทวนรูปแบบกระบวนการและวิเคราะห์เพื่อหาแนวทางปรับปรุงกระบวนการบริหารจัดการ โดยเน้นในเรื่องดังต่อไปนี้ 1. Target กำหนดเป้าหมายร่วมกัน โดยการจัดทำปฏิทินงานของฝ่ายบริหารงานทั้ง 4 ฝ่าย และรวบรวมภาระงานจัดทำเป็นปฏิทินปฏิบัติงานของโรงเรียนธาตุทองอนุวิทย์เพื่อให้การบริหารจัดการที่เป็นระบบ 2. เทคโนโลยี มีการส่งเสริมเทคโนโลยีในการเรียนการสอน โดยใช้เทคโนโลยีให้ทันสมัยต่อโลกแห่งการเปลี่ยนแปลง ให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนท่าทองนิวิทย์จัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ภูมิใจในความเป็นท้องถิ่น มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งเน้นความเป็นเลิศทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และเอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนน่าอยู่ ครูดีมีคุณภาพ
ทำการทดลองเลยค่ะ
นักเรียนเป็นเลิศทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ลงมือเลยค่ะ
โดยจัดการอบรมพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถในทักษะการใช้เทคโนโลยีให้มากขึ้น 3. ขั้นตรวจสอบเช็ค มีการติดตามตรวจสอบและประเมินผลการปฏิบัติงานอย่างเป็นรูปธรรม โดยจัดทำโครงการนิเทศติดตามงานทั้งโรงเรียนแบ่งเป็น 3 ระยะ คือการประเมินก่อนปฏิบัติงาน ประเมินระหว่างปฏิบัติงาน และประเมินหลังปฏิบัติงาน พร้อมรายงานสรุปผลการดำเนินงานเพื่อหาข้อบกพร่อง และแนวทางแก้ไขปัญหาควบคู่ไปกับการดำเนินงานให้ดีขึ้นนำไปสู่การปรับปรุงคุณภาพของการดำเนินงานต่อไปอย่างมีมาตรฐาน ซึ่งขั้นตอนการบริหารในส่วนอื่น ก็ยังบริหารจัดการควบคู่ไป ส่งผลให้ ผลที่เกิดขึ้นจากการใช้รูปแบบธาตุทองโมเดลสรุปได้ดังนี้ ด้านปริมาณ 1. ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนธาตุทองมณีวิทย์ได้รับการพัฒนาตามรูปแบบการบริหารสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ โดยใช้รูปแบบธาตุทองโมเดลจำนวน 38 คน 2. นักเรียนโรงเรียนธาตุทองอนุวิทย์ได้รับการพัฒนาตามรูปแบบการบริหารสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ โดยใช้รูปแบบธาตุทองโมเดลจำนวน 316 คน ด้านคุณภาพ 1. ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนธาตุทองอนุวิทย์ได้รับการพัฒนาตามรูปแบบการบริหารสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ โดยใช้รูปแบบธาตุทองโมเดลทำให้มีความเข้าใจและให้ความร่วมมือปฏิบัติตามอย่างมีคุณภาพ ส่งผลให้องค์กรเป็นที่ยอมรับ และได้รับความพึงพอใจต่อชุมชน และผู้มารับบริการในระดับดีถึงดีมาก คิดเป็น 100% 2. นักเรียนโรงเรียนธาตุทองมณีวิทย์ได้รับการพัฒนาตามรูปแบบการบริหารสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ โดยใช้รูปแบบธาตุทองโมเดล ส่งผลให้นักเรียนมีอัตลักษณ์ สมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นไปตามที่สถานศึกษากำหนด และเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองและชุมชน คิดเป็น 100% บทสรุป ข้าพเจ้ายังมีความเชื่อมั่นว่า รูปแบบการบริหารสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ โดยใช้รูปแบบธาตุทองโมเดล จะยังใช้บริหารองค์กรนี้ไปได้อีกนาน สามารถปรับเปลี่ยนตามบริบทขององค์กร อาจมีการปรับเพิ่มหรือลดขึ้นอยู่กับการนำไปใช้ ขอขอบคุณ สวัสดีครับ